จัดแถวเลยครับ แถวตรง แถวตรง พร้อมการยกมือ บอกว่า สวัสดีอากงตี้หมิงอาม่านันทานะครับ วันนี้ลูกหลานนำอาหารคาวหวานผลไม้แล้วก็ขนมต่างๆมาไหว้นะครับ ขอเชิญอาม่านันทาอากงตี้หมิงนะครับ ออกมารับเอ่อของไหว้ในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วทุกคนก็อธิษฐานได้เลยนะครับเดี๋ยวอากงอาม่างงอ่ะใส่หน้ากากทำไมช่วงนี้ต้องป้องกันนะครับ
ไม่เป็นไรถือไปอ๋อ ฝากไว้เลยอืม
แม่หวัดดีแม่หวัดดี
ปากได้แล้วไหมอะ ไม่เอาออก
โอ้ my god
โดนอะไรครับ
ตัวนี้
อ่าต้องระวังครับต้องระวัง
จริงๆไม่ต้องเอาถุงออก
ร้อนที่ไหนล่ะไม่
เป็นนวัตกรรม
ดีนะคะมันไม่นั่น
อืม ใช่ มันจะได้ไม่โยกไปโยกมา
กลัวข้าวมันหก
งงมากตามสบายเลยนะครับ